เอาตาชั่งมาใส่เมตร80เสียบปลั๊กแล้วก็ขึ้นตาชั่งดิ หาคนมาช่วยคนหนึ่ง
เฮียวันนี้ดูวุ่นวายมากเลยกำลังทำอะไรกันอยู่
วันนี้ลองเครื่องจักรใหม่ด้วย ถามว่าทำไมเครื่องเลเซอร์ตอนนี้เรามี3เครื่องแล้วนี่มาดูนี่ครับนี่ อีกเครื่องหนึ่งคือ เนี่ยดูการตัดรูกลมปิ๊กเนี่ยครับ เนี่ยรูกลมนี้เลยนี่ดูนี่ นี่ครับตรงนี้ครับ เนี่ยไม่ต้องเจาะรูเลยเห็นไหมไม่ต้องไปขึ้นสว่าน ตัวใหม่เนี่ยเราลง 12,000 วัตต์ตัว ต้องใช้ขา32 มิลเนี่ยมีออเดอร์ เดือนมกราคมพา400 กว่าเครื่องแล้วตอนนี้ เครื่องมาทันเวลาพอดีเลยเพราะที่ผ่านมาเราติดขัดเรื่องการตัดเหล็ก32 มิลมาก
เครื่องนี้เท่าไหร่เฮียกำลังจะติดตั้งนี่เครื่องนี้เท่าไหร่อ่ะ
นะครับ เอางี้ดีกว่าในไทยผมเคยถามราคาในไทยเสนอผมอ่ะ มีทั้ง7 ล้านทั้ง9 ล้าน เราไม่บอกเราซื้อเท่าไหร่นะครับแต่ราคาในไทยที่เคยเสนอผมอ่ะมี7 ล้านยี่ห้อหนึ่งแล้วก็9 ล้านยี่ห้อหนึ่ง
เครื่องนี้7 ล้านถึง9 ล้าน
ใช่เครื่องเนี้ยมัน 12,000 วัตต์ตัดเหล็ก32 มิล เพราะถ้าอะไรขาของริปเปอร์ตัวใหญ่ กลุ่มละ60 แรง50 กว่าแรงขึ้นไป60 แรงขึ้นไปอ่ะถึง100 แรงต้องใช้ขาหนา32 มิลเท่านั้นมันเลยจำเป็น
ตัดท่อได้ด้วยเนาะที่เราลง
ใช่จะวุ่นวายนิดนึง เมตร80โครงตัวนี้จะเป็นหน้า4 นิ้วนะเดี๋ยวเราวัดอีกทีหนึ่ง ตรงนี้หน้า4 นิ้ว ขา32 มิลนะครับเดี๋ยวจะวัดให้อีกทีนึงนะครับ คร่าวๆนะ32 มิลเล่นแมคโครนะครับ เพื่อเห็นว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเฮ้ยตั้งราคาเท่านี้มันบางไหม
ตัวนี้ใส่กี่แรง
ก็จริงอ่ะ50 แรงก็ยกได้อยู่
45 ถึง 60แล้วกัน
ก็ได้ก็เอาเป็น45-60 แรงอะครับมารับไหวแน่นอนเพราะโครง4 นิ้วแล้วตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูน้ำหนักอีกทีนึงนะครับ ก็มีชุดมอเตอร์กล่องควบคุมสายทุกอย่างก่อนมันจะลุกๆลกอย่างนี้เราก็เพิ่ม เพราะอะไร เพราะยาเรามีประมาณ20 กว่ารุ่นนะครับ เราก็เลยต้องจัดเรียงใหม่อีกทีนึงนะครับตอนนี้ยังรกๆอยู่ เพราะเนื่องด้วยเครื่องจักรมาเราเลยต้องขยับขยาย เอาง่ายๆผมอยากบอกหรอกว่าเครื่องจักรราคาเท่าไหร่ราคาที่แบบที่เคยแจ้งกันแหละคิดเอาเองแล้วกัน
มันเขาให้ผ่อนไหมเฮียเครื่องจักรเฮีย
ไม่ซื้อสด
ซื้อสดเลยเหรอโอ้บ้านหลังหนึ่งเลยนะน่ะ
ใช่ดูเลย ใช่ซื้อสดครับเครื่องจักรเราไม่เคยผ่อนสักรุ่นครับบอกเลยครับ robot ไม่เคยผ่อนครับ บอกเลยชัดเจนกันไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหยอด
เป็นว่าคืน
อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่ง
นี่เครื่องเล็กเครื่องแรกไง2,000 บาทแล้วก็ อย่างนั้นไม่ตัดได้หรอกตัดสแตนเลสเลยเพราะไว้ง่ายอีกส่วนหนึ่งอ่ะเราเอาเครื่องเล็กมาตัดสแตนเลส
เครื่องนี้ก็
สมัยนั้นก็เกือบ3 ล้านกว่าบาท
3 ล้านกว่าบาท
ใช่
เฉพาะเครื่องตัด
ใช่ เราดูบรรยากาศด้วยนะโชว์รูมเราคือมันก็เริ่มปรับปรุงเริ่ม นั้นมาดูตาช่างเลยนะครับดีตาช่างดูเลย คุณศูนย์นะเอาแบบไม่ต้องตัดต่อให้เห็นจ่าๆเลย นะครับกับเมตร80เมตร80โครงหน้ากว้าง4 นิ้วนะครับ ขาหนา32 มิลเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาอีกเลิก เลิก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  อ้าวลง ไงงานค่อยๆหายไงงานไปเรื่อย ไงงานมาตัว ไงงา ไงงามาอีกเดินเดินเดินเข้ามาข้างหลัง ตัวนี้นะครับจะเป็น ripper ใส่รถตั้งแต่45 ถึง 60 แรงนะครับตัวนี้จะโครงกว้างเมตร80ขา เล่มแมคโครนะครับ
ลูกค้าบอกว่าต่อยากไหม เดี๋ยวจะให้เซลล์นัตตี้ทำให้ดูผู้หญิง
โอเค
ทำไปเรื่อยๆเลยว่านานไหม เราก็อธิบายไปเฮีย
ดูนะครับอันนี้เขาว่าลูกค้าเริ่มสงสัยว่าการต่อของมอเตอร์เป็นยังไงต่อยากไหมนี่ครับน้องเซลล์นะครับนี่น้องเซลล์ไม่ใช่ช่างนะนี่ครับเนี่ยก็มาจ้ำสายอย่างนี้ครับนี่ดูชัดๆเลยเรามีข้อต่อให้มีขั้วเขาเรียกขั้วตัวผู้ตัวเมียนะครับนี่ครับมันก็สายของมันนี่เนี่ยแล้วก็จำสายสายหนึ่ง นะครับนี่ครับ แล้วก็เห็นไหมครับตัวนี้ครับดูสังเกตนะ สายลบไปขั้วแล้วก็สายแดงมาฝั่งนี้นะครับ
แค่นี้เหรอ
ถ้าเป็นว่าแบตเตอรี่ก็จะมีการขันน็อตก็ส่งไปที่น็อตเลยนะครับซึ่งเป็นทั่วๆไปเลย นะ
อันนี้คือเราจะต่อเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกค้า
ใช่ต่อแค่นี้เลยอะมอเตอร์
ก็แบตเตอรี่จากรถไถนั่นแหละ
ใช่ เราย้ำนะ มอเตอร์ รับประกัน1 ปี เสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับก็ส่งไปส่งมาลูกค้าเปลี่ยนได้อยู่แล้วเพราะแบบน็อกดาวน์ ตัวกล่อง control รับประกัน6 เดือนนะครับยกเว้นจากการตกและแตกนะแรงกระแทกแต่ถ้าตกแล้วไม่แตก สภาพปกติแล้วเกิดอาการเสียเราเคลมให้ใหม่นะครับ
นี่ไงติดแล้ว ที่คนถามว่าต่อยากไหมยุ่งยากไหมดูดิ
เนี่ยครับต่อเมื่อกี้น่าจะไม่ถึง1-2 นาทีมากสุดเอาเมื่อกี้
ให้ 2 นาทีเลย
ใช่แต่ถ้าเป็นหม้อแบตเตอรี่ก็สัก5 นาทีแล้วกันเพราะขันน็อต นะครับ
ดูสิง่ายมากเห็นไหมน้องเขาต่อได้เราทำให้เบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วอะ
มาดูสเตอร์ครับนี่ครับนี่ดูครับหมุน นะครับปรับขึ้นปรับลงนะเดี๋ยวผมมาดู นี่ครับ เห็นไหมอันนี้ก็ช้าช้าแบบนั้นเลย คนอยากลงน้อยๆ
แล้วก็คู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะ
ใช่ข้อดีอย่างนี้นะอย่าลืมนะเราหยุดจบปุ๊บใช่ไหม ต้องกลับมา
ทำไมอ่ะทำไม
คือถามว่า
มันเป็นอะไร
ข้อแรกก่อนคือนะว่า พูดเลยว่าปลดนี้ก่อน ดูนะสูสังเกตว่าการหมุนมอเตอร์นะผมหยุดปุ๊บ มอเตอร์หมุนอีกกี่รอบนะครับ ดูนะมันตรงกลางนะผมจะอยู่ตรงกลางนะ1 2ไม่ประมาณครึ่งรอบของสเตอร์นะของเพลานะตัวนี้ แต่ถ้าของเกลียวเนี่ยดูชัดๆเลยไหมดูเกลียวนะ
ดูตรงทีนี้ดูตรงเกลียว ดูตรงนี้นะลูกค้าดูตรงนี้นะเนี่ยตรงที่เจ๊ชี้นะ
ดูนะครับ เราจะอยู่นะ1 2 ครึ่งรอบถึงหรือเปล่าครึ่งรอบเกลียวอ่ะ
ไม่ถึง
ครึ่งรอบของการหมุนครั้งหนึ่งอ่ะตี
ไม่ถึงอะมันจะหมุนไปเมื่อกี้
ครึ่งรอบแล้วกันแต่ถามว่าถ้าเป็น ชุดข้องเกียร์หรือชุดที่เพาพีโอปั่น เราเคยใช้นะครับหมุนลงอีก4รอบ
ลูกค้าบ่นมาก
เพาพีโอจะไม่ลงทันที
ใช่ลูกค้าบ่น
ช่วงที่ผ่านมาปุ๋ยแพงลูกค้าเขาเรียกว่าบ่นระนาวเลย
มันไหลทิ้งเลยเนาะถ้าเป็นห้องเกียร์มันไหลทิ้งอีกสี่รอบ
ใช่ไหลทิ้งดิ เพราะมันอยู่ตอนที่เรากลับรถเราหยุดอ่ะมันอยู่ตรงหัวแปลง หัวแปลงส่วนใหญ่ไม่มีการปลูก รถล้วนๆดินว่างๆรถเหยียบล้วนๆเลยส่วนใหญ่
อืม
หัวแปลงนั่นแหละครับนี่ผมว่าทำไมจึงใช้มอเตอร์ที่สำคัญอย่าลืมนะ เรามีระบบควบคุมคือ ตอนท่านกลับมาถ้าท่านทำงาน99เมื่อกี้เนาะหรือว่าท่านทำงาน60ก็ได้อะนี่ไง
อ่า
60นะครับดูดีนะเราทำงานช้านะถือว่าคนอยากลงน้อยหน่อยเราหยุดปุ๊บ ดูจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะตัวเลขตัวนี้ขึ้น99เพราะอะไรเราออกแบบเพื่อให้มอเตอร์ ปั่นรอบสูงสุดก่อนในเสี้ยววินาทีเพื่อการรักษาเพื่อไม่ให้ปุ๋ยที่ชื้นมันติดดูนะครับดูนะครับดูนะ เห็นไหมแล้วมันก็เด้งกลับมาทันที ดูอีกรอบนะ อันนี้หยุด50นะครับเมื่อกี้เอาดูนะหยุด50นะเราหยุดนะหยุดที่50แล้วมันจะขึ้นมาทันทีนะครับว่า99แล้วมันก็เด้งกลับมา50เพราะอะไร มันเป็นการ
คือมันต้องขึ้นไป99ก่อน
ใช่
แต่อันเก่าเราทำไม่ได้
ไม่ได้
มันอยู่ตรงนั้นทำให้
ถ้าเราอยากช้าที่ไหนตอนกลับมามันก็ช้าเท่านั้นแล้วคำว่าตอนที่ปุ๋ยมันชื้นมันจะติดติดนิดนึง
อืม
เราเลยต้องออกแบบใหม่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ใหญ่ขึ้น
เหมือนแรงส่งไปก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาที่เดิม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คือมันจะถนอมมอเตอร์
ใช่ดูนะก็กลับมาก็จะเด้งกลับมา99ก่อน
อืม
ถ้าท่านบูรณานะเห็นไหม99 ปุ๊บกลับมา 50นั่นแหละมันเป็นการ
อ๋อใช่ใช่
safety วงจร safety มอเตอร์แล้วก็การติดของปุ๋ย
อืม
ใหญ่กว่าเดิม2เท่า
อืม
3เท่าแรงบิดเยอะกว่าเดิม5เท่า ผมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาตรงที่ว่า ลูกค้าใช้ปุ๊บพักเที่ยง ปุ๋ยคายในนี้แล้วมันชื้น มันติดจริงๆเพราะมอเตอร์ลูกเล็กกับแผงวงจรที่กลับมาที่ความเร็วเท่าเก่ามันมีปัญหา แต่ถ้าเราเด้งขึ้นมา99แล้วกลับมาเด้งกลับมาถึง50กลับมารอบที่เราต้องการนะไม่เคยมีปัญหาเลยครับ นะฝากให้คิดนะใช้มอเตอร์ถ้าระบบต้องแบบนี้